คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมา staycation กัน ล้างท้องรอเลย มีทั้งโต๊ะสนุก มีทั้งเตาบาร์บีคิว เขาใหญ่เนี่ยคือคืนได้ประมาณเดือนกว่าแหละ
สวยมาก
สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Dujdow Channel นะคะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมา Staycation พาทุกคนเนี่ยมาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่เขาใหญ่ค่ะ เรามาเช่าบ้านรุ่นพี่ที่เป็นเศรษฐีท่านหนึ่งซื้อบ้านทิ้งไว้ที่โบนันซ่าเขาใหญ่เป็นบ้านพักตากอากาศนะคะเดี๋ยวดาวพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในบ้านกันดีกว่านะคะ ว่าที่เรามา Staycation เนี่ยมันเป็นยังไง มันน่าอยู่ขนาดไหน เพราะว่าที่เนี่ยคือเขาให้เช่าด้วยนะ เออ เผื่อใครสนใจอยากจะเช่านะ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ มาแล้ว นี่นะคะ Hi สมาชิกของเราก็คือมีเพื่อนๆ และพี่สาวของเรา บ้านมีความยิ่งใหญ่อลังการมาก เหมาะกับการปาร์ตี้สุดๆ
เหมือน feel เหมือนอยู่ต่างประเทศปะ
ที่อยู่ต่างประเทศแต่อากาศคือผิด ไม่ใช่ตอนนี้คือร้อนมาก อากาศแจ้มากอะเล่นเกม โอ้โห มีเขาเรียกว่าอะไรวะ
โตบอล
ต่อไป พูดได้เถื่อนมาก ตำรวจจะเข้าแล้วนะ ตำรวจจะจับแล้วนะ มีปลาธนู ไม่ใช่ปลาธนู ปลาลูกดอก อุ้ยมีจิ้งจกด้วยค่ะ เป็นของแถมเหรอคะ โซนนั่งเล่นหนึ่งไม่พอ เผื่อเบื่อนุช มีตรงนู้นดิ มีสองฝั่ง
คาราโอเกะด้วย
เหมือนแบบฝั่งนู้นไว้ใช้ ฝั่งนี้ไว้โชว์อย่างเงี้ยเหรอ เหมือนวัดชาลิกาอย่างเงี้ยเหรอ
มีซิงค์สองอัน อันนึงเราก็ควรจะเอาไว้ใช้ อีกอันเราก็ควรที่จะเอาไว้โชว์
มีทั้งโต๊ะสนุก มีทั้งเตาบาร์บีคิว ตรงนี้เป็นโซนครัวด้านนอก หรือเป็นครัวไทยนั่นเองเป็นหน้าของครัวฝรั่ง เตาอบก็มีให้ แต่อันนี้หม้อทอดดิฉัน
เอามาเอง
พกมาเองเห่อเห่อล้วนๆ ไม่มีอะไรเจอปนเลย คือจะบอกว่าที่เนี่ยมันใหญ่มากเว้ยทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าใครจะมาปาร์ตี้อ่ะ ก็แนะนำว่าให้พกแม่บ้านมาเอง พาดูข้างนอกแล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนกันดีกว่านะคะ อันนี้เป็นห้องที่ดาวนอน คือบ้านเนี้ยจะมีทั้งหมดสามห้องนอน มาดูห้องแรกก่อน อันนี้จะเป็นห้องเตียงเดี่ยว มาดูอีกห้องนึงค่ะนี่ เป็นห้องสำหรับแบบ คู่รักเขาเรียกเป็น master bedroom อ่ะ ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัว อีกห้องนึงค่ะ นี่ โอ้ยัดคนได้เยอะมากอะดูดิโอ้แล้วเตียงนุ่มมากอะ และนี่ไม่ได้เตรียมตัวมาเล่นอย่างเดียวนะทุกคน เราเตรียมของมาทำคอนเทนต์แบบแน่นมากๆ ใดๆก็คือ ฝากติดตามด้วยนะคะ คอนเทนต์ต่อไป ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาซื้อของตุนเข้าบ้านกันจ้า นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ บินยาวเป็นหางว่าว ต้องออกตัวก่อนเลยว่า
ว่า
คือถึงกูจะแบบไม่ค่อยได้เข้าครัว แต่กูมีพรสวรรค์เว้ยในเรื่องของการทำอาหาร
ใครบอก
พ่อแม่ก็ไม่เคยบอกพ่อแม่ไม่เคยบอก
มั่นใจ เราเป็นคนมั่นใจในระดับตื่นขึ้นมากินเลย
ไม่อันนี้
ล้างท้องรอเลย
เดี๋ยวกูลอง
พรุ่งนี้เจอ
The next day.
Hi morning ค่ะทุกคน
เดี๋ยวเช้านี้นะคะ เราจะทำเมนูอาหารเช้าจากหม้อทอดง่ายๆให้เพื่อนกินกันค่ะ เล่นจะได้โชว์ฝีมือให้เพื่อนดู เพื่อนตื่นเต้นกว่า อะโวคาโดคาโดคาโดอะโวคาโดใส่ไข่ใส่ไข่ เป็นอะโวคาโดใส่ไข่แล้วก็โรยชีส
สปอนเซอร์อาหารเข้าได้นะคะ
อย่าปิดหน้าดิอยากรู้อะไม่เห็นอะ
อร่อยอร่อย อร่อยแบบเบรคฟาสต์อะ หรือถือว่า
ใจก็รักงาน อีกใจก็รักจะเที่ยว เลยออกมาเป็นแบบนี้
แกะพัสดุกันค่ะ ในรถเนี่ยค่ะ
คนค่ะ ตอนนี้เริ่มมีแรงขึ้นมานิดนึงแล้วก็เลยจะมาทำอาหารให้เพื่อนกินสเต็กแซลมอนไส้กรอกชีสหม่าล่า แซลมอนชิ้นนี้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเท่านั้น โอ้น่ากินมากเลย หืมหนังคือใช่อ่ะ
ใช่ปะ หนังโคตรดีอ่ะ
เชฟทำให้ที่เป็นหั่นหั่นให้กินใช่ปะ เฮ้ย ตรงนี้ดีอ่ะ โอ้ กรอบ กรอบเฮ้ยอร่อย
อร่อยเพราะ จิ้มซอสทรัฟเฟิล mayo คลิปนี้อยู่ได้ด้วย
เยอะ
ซอสทรัฟเฟิล mayo เอาทุกอย่างจิ้มซอสทรัฟเฟิล mayo ก็คืออร่อยหมด
อืม ส่วนนี้ดีมากมันเนื้อมันไม่ได้แห้งนะ มันมีความฉ่ำ
เพราะอะไรหม้อทอดเขาดี
หม้อทอดเขาดี
ทุกคนคะวันนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วนะ แต่ว่าก่อนกลับเนี่ยอยากได้รูปนะคะ ก็เลยแวะถ่ายรูปกันสักนิดนึงตอนนี้อยู่ที่ร้าน Within นี่นี่นี่ให้ดูเห็นไหมโอ้ยบรรยากาศมันสวยมากเลยค่ะทุกคนถ่ายรูปสวยมากเลยที่เนี่ยมันแบบว่าเป็นคาเฟ่สวนหิน มีท้องฟ้าที่แบบสดใสต้อนรับเราค่ะวันนี้ outfit เนี่ยใครที่หาชุด พลิ้วๆมาได้เนี่ยก็คือจะแบบว่ามีความแบบว่าเป็นเจ้าหญิงสวยงามนะคะ กาแฟที่นี่เขาเป็นไงบ้างคะ
สองแก้วนี้จะเป็น signature ของที่นี่ Monday is always Friday อันนี้
อ่า ส่วนอันนี้
ส่วนนี้เป็น
Will you marry me
เออวิวอยู่
ที่ต่างประเทศมันคือเขาเรียกว่าอะไรนะ
โซน
ใช่เหรอ
ไม่ใช
ที่อังก่ฤษอ่ะ
โซนเฮน
เออ มึงอะมั่ว
หรือที่ต่างประเทศมีกันเขาเรียกว่า
เป็นสโตน
ฟินสโตน แล้วมันพูดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
Stone
เหมือนเนี่ยเหมือนต่างประเทศเลยอะอะไรนะฟินสโตนอ๋อเออเออฟินสโตนฟินสโตน
โง่เหมือนกูแหละ
โง
โง่เหมือนกู
่ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน Bucolic นะคะร้านนี้คือคนเยอะมากคือจะบอกว่าเขาใหญ่เนี่ยคือคืนได้ประมาณเดือนกว่าแหละคนเริ่มแบบออกมาเที่ยวกันแล้ว มุมยอดฮิตของร้านนี้เลยนะคะใครมาถึงแล้วไม่ถ่ายมุมนี้คือผิดป่ะ ทุกคนออกมาข้างนอกแล้วคือแบบ อีก feel หนึ่งเลยอะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนทะเลสาบใช่ปะแล้วก็ฝั่งเนี้ยจะเป็นโซน นั่งร่มๆในสวนหลังบ้าน สวยมากเลยทุกคน อีกที่หนึ่งนะคะที่สุดท้ายที่เราจะแวะกันในวันนี้ ก็คือเอลคาเฟ่ค่ะคือต้องบอกว่าวันนี้เราทำเวลาดีมาก คาเฟ่ละสิบนาที
ยังไม่เข้าไปในร้านกาแฟเลยอะ
ใช่แล้วคือ
อยู่แค่ที่จอดรถ สวยมาก
หน้าร้านอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นจุด spot ถ่ายรูปที่ห้ามพลาดเลยนะคะนี่ทริปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสำหรับ Staycation รอบนี้เราก็เลือกมาเที่ยวที่ใกล้ๆ แล้วก็เขาใหญ่เลยก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าตอบโจทย์มากๆเลย เอาไว้มาเจอกันใหม่ทริปหน้าแล้วกันนะคะ ทริปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย